อริยสัจจากพระโอษฐ์หน้า 73 เรื่อง มีบุคคลบวชแล้วรู้อริยสัจ ทั้งในอดีต อนาคต ปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลาย ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต กุลบุตรเหล่าใด ออกจากเรือนบวชแล้ว เป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน ได้รู้พร้อมยิ่งแล้วตามเป็นจริง กุลบุตรทั้งหมดนั้น ได้รู้พร้อมยิ่งแล้วซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต กุลบุตรเหล่าใด จักออกจากเรือนบวชเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน จักรู้พร้อมยิ่งตามเป็นจริง กุลบุตรทั้งหมดนั้นก็จักรู้พร้อมยิ่งแล้วซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง และในกาลเป็นปัจจุบันนี้กุลบุตรเหล่าใด ออกจากเรือนบวชอยู่เป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน รู้พร้อมยิ่งอยู่ตามเป็นจริง กุลบุตรทั้งหมดนั้นก็รู้พร้อมยิ่งอยู่ซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่างความจริงอันประเสริฐสี่อย่างนั้นเหล่าไหนเล่าสี่อย่างคือความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ความดับไม่เหลือของทุกข์ และทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดแห่งทุกข์นี้เป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้เถิด